การขอใบรับรองสำหรับนักศึกษาปัจจุบัน สามารถขอได้ 3 ช่องทาง คือ ช่องทางที่ 1 ติดต่อขอใบรับรองได้ที่สำนักทะเบียนและประมวลผล ทั้งท่าพระจันทร์และศูนย์รังสิต ช่องทางที่ 2 การขอแบบออนไลน์ ในหน้าเว็บไซต์ www.reg.tu.ac.th หรือที่เรียกว่าใบรับรองออนไลน์ และช่องทางที่ 3 เครื่องผลิตใบรับรองอัตโนมัติสำหรับนักศึกษาปัจจุบัน ที่สามารถขอและรับใบรับรองได้นอกเวลาราชการ ซึ่งช่องทางที่ 3 เป็นนวัตกรรมใหม่ ดังนั้นจึงต้องแนะนำขั้นตอนการใช้เครื่องผลิตใบรับรองอัตโนมัติครับ ขั้นตอนการใช้เครื่องผลิตใบรับรองอัตโนมัติ 1. เลือกภาษา 2. แตะบัตรที่จุด 1 เพื่อเช็คข้อมูลนักศึกษา ถ้าเช็คสถานะไม่ผ่าน ให้นักศึกษาไปติดต่อที่ธนาคารกรุงไทย สาขาเจ้าของบัญชีครับ แต่ถ้าผ่านจะปรากฏหน้าจอตามนี้ครับ 3. เลือกใบรับรองที่ต้องการ สามารถเลือกได้มากกว่า 1 รายการ หมายเหตุ ราคาใบรับรองจะต่างกันตามระดับการศึกษา และช่วงปีการศึกษาที่เข้า จากนั้นกดชำระเงินครับ 4. หลังจากนั้นจะปรากฏหน้าจอตามนี้ และแตะบัตรค้างไว้ที่จุดที่ 2 จนกว่าระบบจะทำรายการชำระเงินเสร็จครับ 5. ระบบจะพิมพ์ใบรับรองและแสดงยอดเงินคงเหลือ 6. แต่ถ้ากรณีเงินในบัตรไม่พอชำระ นักศึกษาสามารถเติมได้ที่ธนาคารกรุงไทย หรือตู้ ATM กรุงไทย 7. ถ้าหากไม่สามารถพิมพ์ใบรับรองได้ ให้ติดต่อที่อาคารสำนักทะเบียนและประมวลผล ศูนย์รังสิต หรือโทรไปที่ 02 564 4440 ถึง 79 ต่อ 1627 ครับ